B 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 main B main.
Bomb buddy out. Grenade! Boom! Butter
Spike down B.
Back off.
One enemy remaining.
Spike spotted B.
บางที เค เจอาจจะไม่เหมาะกับเรา เราอาจจะต้องกลับไปเป็นเล่นเพลงอีกทีก็ได้นะ
ฮะ
น่าเราน่าจะไม่เหมาะกับเค
I one of these.
เจอะ พี่เลนพี่เลนพี่เลนอายุเท่าไหร่พี่
อายุ
Spike's here.
ยี่สิบแปดล้าน ครับ
thirty seconds left.
ยี่สิบแปดล้านเลยเหรอ
Last player standing.
ตาหน้าเล่นด้วยกัน
โอเคโอเค
Inside inside.
My ult is ready.
Nice one.
Keep after them.
เราเชิญเขาตีบเราอ่ะ
เอาชาไทยเลยเปล่า
แค่ไทยเลเบอร์อะไรอ่ะ
อันนี้แบบว่า มีชานมไหม
ไม่มีชา มีแต่นมมาดีอุ้ย
เอ้ยเอ้ย
นมข้นหวานไง
อ๋อ โอเค
เออ
มิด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 
Spike down B.
โอ้ยเจ็บมาก มาถึงหนู
Bomb buddy out.
โอ้ย
Like I never left. Grenade!
Inside inside inside.
Last player standing.
Main one Main one C T.
Nowhere to run!
มัน มานะ มานะ ใจเย็นใจเย็น
One enemy remaining.
โอ้ย อะไรอ่ะโอ้
Spike down B.
อู้
โอ้อะไรอ่ะ
I don't care if there are five of them or fifty of them.
ทำไม ทำไมถึงต้องเป็นแบบ
Let's
พอแบบเห็นชื่อชาไทยแล้วแบบเอ้ยชาไทยเลยเบิร์ทำไมทำไมอ่ะมันไม่อร่อยเหรอ
เอ้ยชาไทยอาจจะไม่อร่อยแต่คิวจอยอาจจะอร่อย
ชาไทยมันอร่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เลนเลยครับอันนี้ชาไทยทำไมจะไม่อร่อยนะชาไทยอร่อยมาก
อ๋อ
เคยลองชิมหรือยัง
หมายถึงชิมชาไทย
ไปสั่งอยู่ เออร้านร้านหน้าบ้านอะ
เซตเอนะ เซตเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโยกไป
Engineer killed.
มีความอยากเล่นมากอะแต่ไม่มีเก้าอี้
เอาถ้าไม่มีเก้าอี้ลองเล่น สิบ อี
Dig.
เออปวดใจมากเนี่ย
Omen, minus one thirty-two, bro.
Placing swarm grenade.
Swarm grenade out.
Last player standing.
เจ็บมากเจ็บมากเคโอเคโอไปเร็ววันนี้เราโพไหนโอเคโอเค
As much as this world hurt me, it's mine.
เมื่อกี้น่าจะอันติไปเลย
เขาใช้เก้าอี้ปิกนิกนั่งเล่นน่ะเขาโคตรปวดแขนเลยพี่เลส
เก้าอี้ปิกนิกอย่างนั้นเหรอ
แมนก็มันไม่มีเก้าอี้อ่ะเดี๋ยวจะไปเอาเก้าอี้อยู่ย้ายบ้านไงลืมเอาเสียจัดมีบีเมนบีเมนสโมกสโมก
อุ๊ยร้อยสี่เก้า
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Reloading.
You should run.
No peeking.
Spike planted.
Here.
Last player standing.
ทำไมเคเจฝั่งเขาดู เก่งจัง
Look your enemy in the eye.
เอ้ยฝั่งเราเก่งเก่งกว่าแต่ว่ายังไม่แสดงฝีมือ
It helps with accuracy.
เก่งกว่าแบบไดโน่ปวดแขนบันนี้ แขนคือแบบ อยู่อยู่กับบนโต๊ะแค่ข้อมืออะคิดดูดิ แขนคือห้อยอยู่ข้างล่างอะงงมาก
อ๋อเพราะว่าใช้เก้าอี้ปุ๊กปิ๊กใช่ไหม
ใช่ แล้วคนเหนื่อยเลย เมนนะ ปีเมนนะ วางสโมกปีเมน
Got him.
Cutting through.
มิดเยอะนะมิดเยอะ สองมิดฉันรับไม่ไหว
มิดมิดฮะ มิดมิด แต่เสียงก็ยังมีอยู่บีนะ
Here.
เข้าเอแล้วเข้าเอแล้ว
อ้าวแล้วเสียงมันอยู่บีอ่ะ
Fake teleport.
รู้ใส่หูฟังบีข้างปะเนี่ย
Spike planted.
ขอโทษ โคตรหน่วงโคตรกระตุก
เฮ้ยโซว่าเดี๋ยวจะแก้แค้นโซว่า
เฮ้ย พี่ขอโทษแทนพี่ชายผม
Last player standing.
<laughs> อันนี้
พี่ผมมันเลือน
เล่นเล่นกับมินเนี่ยนหรือเปล่าทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
You can trust my boss.
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เล่น
Only malfunctioned that one time, and honestly, she won't miss.
ครับค่อยๆเล่นครับ
มินเนี่ยนเนี่ยมันตัวสีอะไร
เล่น
ตัวสีเขียวครับ
สีเหลือง
ไม่ใช่ครับสีสะเกต
แฮ่
ไอ้กูปวดหัวว่ะ
หมายถึงปวดหัวที่ต้องเล่นเกมนี้
ปวดหัวที่เจอคนแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อะกูโดนเด็ดเยอะไงปวดหัวที่มีพี่ชายแบบนี้ครับไม่ไหวนะ
Cutting their vision.
พี่ชายผมเลือนจัด วัยรุ่นไฟเอ็มว่ะ
Drop in a smoke. Here, catch.
Go get him.
Grenade!
One enemy remaining.
Satchel out.
หนูเก่งไหมหนูเก่งไหมหนูเก่งไหม
หนูห่วยแหละน้อง
They're just batteries. And I need a recharge.
หนูตัว
ขอโทษครับขอโทษครับอย่ารุนแรงครับ
หนูตัวเท่าบ้านไอ้เหี้ยเออพี่พี่ฟอร์ดพี่ผมขอโทษลืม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 มาเป็นวันนี้
มึงใครอ่ะมึงใครอ่ะกูไม่รู้จักมึงนะ
อ่าไอ้เหี้ยได้ เดี๋ยวฟ้องป้าแค่นั้นแหละจบปิดประตูอัดหน้าแม่งอุ้ย
เดี๋ยวแก้แขนให้
Back like I never left. Bomb buddy out. Refreshing. Ah, turret down. Reloading. No peeking. Here.
ขอหิ้วหน่อยขอหิ้วหน่อย
Grenade!
บอทบอททำงานนะ
No peeking.
มิดมีมิดมี
Spike down B.
Ciao.
Nowhere to run!
Satchel out. Satchel out.
thirty seconds left. Last player standing. Spike planted.
โว้ยเอ้ยรอยยี่
เอาใหม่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 
Don't die. If you need help figuring out how, just ask.
What? What the
วัดวัดไหน ไปไปทำบุญอ่ะ
ดูโยรู้มันบิมดิมันบอก what the fuck what the fuck อะไรอ่า
Where you from?
โอ้ what the fuck
What the fuck Why you what the fuck นะ
ฟัก พอฟักแม่มึงไง
เออ fuck หัว fuck แม่มึงเนี้ย
Why you you?
เอี้ยนน้องสาวไอ้น็อตแน่เลย
โอ้ why you fucking ชูชูนะโอเคนะ
นี่ไง
พ่อมึงอะของใหญ่
ของใหญ่เบิ่มเบิ่มอะครับใหญ่เท่าหน้าพี่เลยนะเนี่ย
Minus fifty-five K O.
อุ้ยกูหน่วงจัดเรากูหน่วงจัด
Last player standing.
เอ้ย เอโชว์เล่าบันเนี่ย
Bomb buddy out.
เออใจเย็น
Spike planted.
หนูหนูจะบอกพี่ว่า มีตัวหนึ่งที่มัน low มากๆอ่ะ มันคุ้มหน้า อะไรนะมันชื่อโอเมนใช่ไหมเออ มัน low มากพี่มัน very very low อ่ะ
ไอ้ใครใครท้าอารมานะ
อุ้ย
Move in after I strike. That's when they're weak.
มีคนกรีดร้อง ไอ้ย่าน้อง ไอ้ยังไม่สลับลาวเลย
Don't surrender. It's just a unrated game.
No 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 no
<laughs> ไม่ไม่เข็ด <laughs> นี่ไม่เข็ดอ่ะ
Comment minus one thirty.
Satchel out.
Last player standing.
โอ้ยแม่ไอ้เหี้ยตกใจเอาพี่ทำ อะไรหนูแบบนั้นพี่เลวพี่
Satchel out.
Spike planted.
พี่คน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้เคว
Last round in the half.
Don't be cheap.
พี่พี่ทำไมพี่ท้อพี่
เอ๊ะส่งส่งคิวจอยไปเช็คศัตรู
ก็คือก็คือ you don't have scan นะ give me give me scan โอเค
โดนโดนมนุษย์
Jump them.
ถึงจะฆ่าได้นอนแต่ผมก็ตายนอนนะที่สุดแล้วเนี่ย
โอเค
Enemy spotted me. There.
Dropping a smoke.
โอ้
Grenade!
I'll handle this. Enemy spotted B. Portal closed.
Spike planted. Last player standing.
นี่เราแข่งกับทีมแลมโบ้อยู่หรือเปล่า
Switching sides.
You you say something? <laughs> Sorry, ear's still ringing.
คนที่กดยอมแพ้คือผู้อ่อนแอเว้ยน้อง
เฮ้ยทำไมเสียงคุณยังได้ทำแบบว่าช่องอะไรไหมอะ
สวัสดีครับทุกคนหนูชื่อชาไทยครับ
แบบว่าเหมือนลอดช่อง channel อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เขวย
<laughs>
พอพี่
I need to blow something up.
พี่เห็นไหมเขารังแกน้องพี่ไอ้เหี้ยมึงเงียบเลยอ่ะไอ้ควยเอ้ย
อ๋อชื่อช่องชาไทยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้ลงนานแล้วเป็นช่องล้างนานแล้ว
There.
ผันตัวไปเล่น FiveM เป็นวัยรุ่น FiveM
อ๋อทำทำแบบว่าทำทำ YouTube เหรอ
Placing alarm bot. No peeking.
ไม่ไม่ไม่ทำเป็น TikTok
อ๋อ
อ๋อ ไม่รู้จัก ไอ้ควย
<laughs> ใจเย็น ใจเย็น
Placing sentry. Placing
มัน
Reloading.
swarm grenade.
หนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันอยู่ข้างในอยู่ข้างในโอ้ยกูถือสบายไอ้เหี้ย
Grenade! Swarm grenade out. Enemy spotted A.
Okay.
Reloading. Reloading.
โอ้เฟรมกูตกจัดโอ้ยเฟรมกูตก จัด
Last player standing.
เก่งจริงๆเลยนะตัวคันเนี้ย
แล้วเราพี่ชายได้ทำช่องไหมอะ
They don't have a single life worth saving.
ไม่รู้ มัน
ชื่อช่องมินเนี่ยนนะ
กดยอมแพ้หาพ่อมึงอ่ะ
กดตำกวยอะไรนักหนาว วะน้องไอ้
Hit them when they're not looking.
เหี้ยอ่อนแอวะทำไมมึงอ่อนแอขนาดนี้มึงมึงดูถูกเลี้ยงดูมึงมี สภาพแวดล้อมที่ดีเกินไปน้อง
Cutting through.
เออใจเย็นใจเย็น
Have a kit.
ก็ไม่ได้บอก
Deep.
Refreshing.
อะไรเลยนะ
Enemy spotted B.
There.
I want of these.
Enemy spotted A.
Satchel out. Satchel out.
Reload.
Spike carriers down.
Spike.
เหี้ย
Spike down B.
Bomb buddy out.
ทำไมไม่ ไหวแล้วเหี้ย
Engineer killed. Spike carriers down.
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Grenade!
ไอ้ควายเอ้ยขอเสียงมึงโคตรดังเลย
บีเมนบีเมนบีเมน
บีแมนบีแมนครับ บีแมน
One enemy remaining.
nice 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 โอ้ขอบคุณมากจะไปยิงอะไรไม่ได้เลยน้องเอ้ย
Spike planted.
เพทามเพทามเล่นเวลาเลยเล่นเวลาเลย
เพทามเพทามเพทามฉันเพทามนะพี่นาพี่คูคูคูพี่เล็กอ้าเขียวมากพี่จังหวะนี้น่ากลัวมาก โอ้กระบึก
เฮ้ยอะไรอ่ะกระสุนกระสุนเด้งเข้าหัวมาได้ไงงงว่ะ
<laughs> โปรครับ
อันนี้โปอันนี้โปอันขอ
Listen up, you muckers.
อนุญาต
If I don't get back up, just give me a nudge.
งาน
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้ขออนุญาตลางานเลยนะ อันนี้ขออนุญาตลางานนะ อันนี้รับไม่ได้นะ โอ้ช่วยด้วยครับคอปโปรคอปโปคอเรนโป
ไม่โปร pro player
I got their omen.
ใครมาเชิญกูเข้า
Time to jump.
ได้กูไม่เล่นด้วยหรอก
Enemy spotted mid.
กูเล่นกับเจนกว่ากูเย่
Reloading.
Placing sentry.
โอ้โอ้โอ้ไม่โดนอะไรบ้างถาม
Reloading.
เฮ้ยคนใสเนี่ย
โอ้หนูไม่ใช่คนคราเมนะ โอ้บันนี่
ไม่ไม่หมายถึงว่ากินน้ำข้นใสหรือเปล่า
Enemy spotted.
โอ้โห
อะไรอ่ะกูยิงไม่โดนเลยไอโยรู้เอ้ยโย
Go get him.
เออ
รู้
One down.
ป้าดูโทษทีโทษที
Time to jump.
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรเดินผ่านอ่ะเมื่อกี้
วิญญาณ
เอ
Engineer killed.
อ
Grenade!
ว้าวเลยนะว้าวว้าวว้าว nice nice
มันเดินมาแล้วรีวิวรีวิวลิงรีวิวลิง
Satchel out.
Last player standing.
มึงก็ยิงตัวรีวิวดิเออ
Everyone note down your observations, then let's run it again.
ปวดเย็ดไหวอ่ะ
Sorry, bro.
โอ้ยได้ใช่
Sorry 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 sorry
ได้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 เอาใหม่เอาใหม่
Can I join you guys on party?
Drop in a smoke.
มันมันมันไม่ได้เป็นหัวเป็นที่เป้า
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
โอ้ยิงเกือบยิงไม่โดน
Bomb buddy out.
One enemy remaining.
สวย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 
มาลีสวยมาก
No one beats my firepower. I got this.
This is a comeback. No, just kidding.
Why you need skin เนี่ย Where
Keep it cool. That's how you survive.
ไปนะ
Rush B Rush B bro Rush B
Cutting through.
I have ultimate.
โอ้โหโดนบัง
Still in sight. Cutting their vision.
Satchel out.
One enemy remaining.
อะไรอะโดนคนยิงตาย
Sorry, this was taken.
ใจเย็น
เมื่อกี้ไม่โดน skill อะไรบ้างบอกกู
As good as their skill.
ทีดิเฮียกูโดนแม่งทุกอย่าง
And there we have some beats.
แล้วชาไทยเนี่ยมีเพื่อนชื่อชากังลาวชาอู่หลงชาอะไรบ้างไหมอะ
ผมชื่อชาไต้หวันครับ
พี่อยากโดนใส่หน้าดิ
We set the tempo, not them.
ชื่อชาไทยไม่จำเป็นต้องว่ามีเพื่อนเป็นชากังลาวนะอันเนี้ย
อ๋อ โอเค โอเค sorry sorry
อยากกินชานมไข่มุกอ่ะ
ไม่มีชาดีแต่นมอ่ะพี่
เฮ้ย
เจนี่ก็ยิงจังเลย
Enemy spotted here.
มีมุกเดียว นะก็ให้กูเล่นหน่อยเถอะทำไมอ่ะ
My ultimate is ready. Have one of these.
Reload.
Grenade!
Inside. Cutting their vision.
Spike carrier is dead.
Back like I
Spike down B. Last player standing.
โอ้ยพ่อมึงอ่ะทำไงอ่ะ
Match point.
Remember, your weapon is only a tool. You can't just shoot. You have
แมทชาร์พอยอ่ะ
ไป
B again.
Give me skin โอดินเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ give me skin โอดินโอตาดินโอ้ no oh no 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 ได้ no no
Let's make some chaos.
ฮะเบเบเบตาดีนอะไรนะ
Skin skin โอเบตาดินโอเค
Time to jump.
Cutting their vision.
อย่าละเลือนจัดละเลือนจัดเดี๋ยว
Bomb buddy out. Reloading. Spike carriers down.
ช่วยด้วย
Spike down A.
อยู่นี่โดนไปสองเม็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบนิดนิด
The hunt begins.
สวัสดีสวัสดี
You should run.
ได้ for you โอเค โอเค
Here, catch.
โอเคเลย
Last player standing.
ตาบอดตากูบอดขอโทษ
Baby baby I touch
อะไรอ่ะโอ้วัดตา
โอเค โอเค bye bye ชาติ
จี จี ครับ
Defenders win.
จี จีครับ จี จีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
การ
ครับ
สมมุติว่าเราได้งานที่เป็นไฟล์ Canva มานี่โน้ตบุ๊กเราจำเป็นต้องมีโปรแกรมตัวนี้อยู่ในเครื่องไหมไม่จำเป็น
ไม่ Canva มันเป็นเว็บมันเป็นเว็บไซต์มันเข้าไปทำในเว็บไซต์
ไม่อย่างแม่อย่างแม่สั่งงานมาเนี่ย สั่งงานเป็นแผ่นซีดีมา แล้วมันอยู่ในโปรแกรม Canva เนี่ยนะงานนี่นะทีนี้เครื่องแม่ไม่มีโปรแกรมนี้มันใช้มันใช้เลยได้ไหม